ทุกคนดูเงียบขนาดนั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปกติ โอเค สวัสดีฮะอันนี้เราไลฟ์กันอยู่วันนี้เป็นการทำงานนะครับ ลูกอยู่โรงพยาบาล เราก็ต้องมาทำงานชีวิตหดหู่ <laughs> หดหู่มากใจอยู่นู่นแล้วนะโอเคอันนี้เพจ ของผมเองอันนี้เพจการอันนี้เพจออฟฟิศถูกไหมฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรอคนดูแป๊บนึงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูที่งานว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ทำทุกอย่างละ นะโอเครอสักครู่รอสักครู่
เปิดประตูแล้วบอกนะเดี๋ยวเคลียร์ให้มีตัวแทนถ่ายรูปอยู่หน้าห้อง
ได้สิได้สิตามนั้นตามนั้นโอเคสำหรับเพจกันเองแล้วก็เพจออฟฟิศบริษัท The Icon Group นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูงาน Go Dealer Night 2022 ครับที่วันนี้เราจัดให้กับตัวแทนนะฮะแล้วก็มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยการตรวจ ATK ทุกท่านก่อนที่จะเข้างานอยู่แล้ว งานเริ่มประมาณ 6 โมงเย็นแต่เดี๋ยวพอ 5 โมงเราจะเปิดให้คนเข้าแล้วซึ่งพอคนเข้าเราจะไม่สามารถไลฟ์กันได้แล้ว อันนี้ให้ไลฟ์ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าในงานของวันนี้จะเจออะไรกันบ้างสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ทั้งเพจกัน แล้วก็เพจของบริษัท The Icon Group นะครับถ้าไลฟ์อยู่ไม่เป็นการรบกวนมากจนเกินไปฝากแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วย และคอมเมนต์อะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับถามว่าเรามีคนตอบไหมก็ไม่มีนะครับก็พิมพ์เอาไว้นะจ๊ะเราก็จะยิ้มกลิ่มแล้วก็ยิ้มมุมปากกันมาเฉยๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนเข้างานนะครับไปถึงในงานเลยบนเวทีว่าวันนี้เราทุ่มงบประมาณไปเกือบ5 ล้านบาทในการจัดงานงานนี้ครับดูว่าเราจะมีอะไรกันบ้างในการเซอร์ไพรส์ครับตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group ทุกคนผมทำหน้าที่ดูการตลาดของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ใส่กันเต็มจริงๆ นะฮะไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้พนักงานออฟฟิศทุกคนนะฮะอยู่ในห้องกันประมาณ10 กว่าคน เงียบเหมือนหยุดหายใจกันเลยนะเหมือนกดดันตอนนี้กูกดดันมากเลยพูดจริงๆนะเนี่ยว่าเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยไม่ใช่คุณแพนไปดูคุณแพนไปดูสิ คุณแพนไปดู เอ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เพจออฟฟิศคนดูเท่าไหร่ละ
150
150โอ้โห ดูเสียเวลาไลฟ์กูมากเลย อันนี้เท่าไหร่ละ
1,500ค่ะ
อันนี้1,500ค่อยมีกำลังใจไลฟ์หน่อยอ้าวสำหรับเพจกันนะครับก็เดี๋ยวฝากแชร์หน่อยแล้วกันนะครับใช้เวลาไม่นานครับเนื่องจากว่าเดี๋ยววันนี้เราค่อนข้างจะงานหนักเหมือนกันก็ทีมงานในฝ่าย production ของผมก็ 20-30 คนอยู่เหมือนกันนะวันนี้ก็ลากกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับตี 3ตี 4ก็ยังไม่ได้หลับไม่นอนกันทำงานเหรอฮะเมาหยอกหยอกเล่นอ่ะไปกันดีกว่าหน้างานนำผมไปเลยฮะ โอเคอันนี้เป็นนักตะกร้อทีมชาตินะครับซึ่งเมื่อก่อนสูงกว่านี้ตอนนี้เล่นตะกร้อเยอะล่ำเลย โอเคเราจะได้เห็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group นะครับ วันนี้ ผมไม่ได้ปิดไมค์เพราะฉะนั้นผมจะใช้เสียงประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอได้ยินกันนะฮะเราไปตั้งแต่หน้างานกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะดูในรูทจริงๆนะครับเดี๋ยว นะตอนนี้เดี๋ยวทุกคนหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุด กล้องสองกล้องนี้ในสองเพจอยู่ห่างกันแบบนี้ ผมไม่รู้จะใช้ตาไหนมองกล้องไหนดี ช่วยอยู่ใกล้ๆกันได้ไหมหรือคนเดียวถือสองกล้องก็น่าจะ work ดีไหมอ่ะนี่ผมย้ายกล้องให้ อ่ะถือสองกล้องแล้วคอยประคองดีกว่า
โอเค โอเค
อ่ะเรามาตั้งแต่อยู่ที่หน้างานเลยดีกว่าฮะ คือณวันนี้ครับเราจัดงานที่ จูบิลี่ถูกไหมฮะชั้นบนเป็นมอเตอร์โชว์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนค่อนข้างจะ คลึกครื้นมากพอสมควรเลยอ่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย อันนี้ครับคือบรรยากาศก่อนที่เราจะเข้างานนะครับ มีการลงทะเบียนการเข้างานนะครับกันอย่างชัดเจนแล้วนะฮะแล้วก็ให้ดูรอบๆอ่ะดูเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ หมุนไปไหนหมุนกลับมาหากูได้ละ อยู่นี่ไงโอเคอยู่ใกล้ๆเนื่องจากไม่ได้ติดไมค์อาจจะต้องใช้ระยะกันประมาณนี้ครับ วันนี้ก็คือเรามีคนมาร่วมงานกันประมาณเกือบ500 คนนะครับเป็นการจัดงานของผู้บริหารบริษัทนะครับ คุณวรัตน์พลวรัตน์วรคุณนะฮะที่จัดงานขึ้นเพื่อตัวแทนของเราแล้วก็ทุ่มงบประมาณงานนี้เกือบ5 ล้านบาทเลยทีเดียว 5 ล้านบาทนี้ทำเพื่อตัวแทนล้วนๆจริงๆครับเนื่องจากว่าในเมื่อผมมาดูการตลาดของบริษัทนี้แล้ว เราก็ต้องใส่เต็มกันจริงๆ เดี๋ยวมาดูว่างบที่เราใส่ไปให้กับตัวแทน ได้ยิ้มกริ่มและมีความสุขกันในงานวันนี้ มีอย่างไรบ้างธีมของวันนี้ครับคือ Black Tie Party นะครับมาแบบว่า full dress แล้วก็ใส่สูทผูกไทกันเต็มที่เลยนะฮะนี่ก็ถ้าไม่ได้ทำพิธีกรก็จะไม่ค่อยแต่งตัวอย่างนี้สักเท่าไหร่ปกติก็จะขาสั้นเสื้อยืดนะฮะแล้วก็ โอเค ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจลูกผมด้วยตอนนี้ลูกผมไข้ขึ้นอยู่โรงพยาบาลนะครับ แต่ก็ด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่ครับใจต้องสู้ไปครับ นี่ครับ
โลโก้หน่อยพี่การไปโลโก้
Royal Jubilee Ballroom นะครับ วันนี้มีคนมาร่วมงาน
โลโก้โลโก้
เราเทงบให้ตัวแทนได้สามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอตั้งแต่หน้างานกันเลยนี่ฮะ Gold Dealer Night ครับอยู่ตรงนี้ครับ มีผู้บริหารของเราหนึ่งท่านเพิ่งซื้อนาฬิกาใหม่มา
แล้วไว้
อะไรถ่ายรูปอะไรเขาไลฟ์อยู่หมออันนี้ผู้บริหารเพิ่งซื้อนาฬิกาใหม่มา ของเรานี่กะโหลกกะลาเรายืมเพื่อนหยอกเล่นหยอกเล่นจะถ่ายรูปฉันถ่ายรูป
ด้วยสิครับพี่การขอด้วยนะครับขอด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวขอไลฟ์ให้บริษัทเขาครับผม
อะไรก่อนอะไรก่อน
มาถึงไม่ทำอะไรชวนถ่ายรูปซะแล้ว เราพาไปดูกันด้านในก่อนนะฮะ อันนี้เป็นที่เข้างานแล้วเราก็เจอกับสถานที่เราถ่ายรูป บอกเลยว่างานนี้ทุกคนจัดเต็มกันมากๆเลยนะครับเพราะว่า จ้าง คนถ่ายรูปช่างภาพส่วนตัวกันเต็มเลยนะฮะนี่ อันนี้คือแผนกลงทะเบียนของงานนะครับ เราก็จะแยกมีระเบียบกันชัดเจน แล้วก็จริงๆแล้วงานนี้เกิดขึ้นโดยการจ้าง Event Organizer แต่ว่าคนทำงานมดงานจริงๆต้องบอกว่าเป็น The Icon Production นะครับ ที่พูดอย่างนี้ผมเชื่อว่าผู้บริหารน่าจะดูอยู่ มันส่งผลต่อโบนัสของทีมผมด้วยนะฮะถูกไหมครับแบงค์
ใช่ครับ
ครับผมก็โบนัสก็ไม่ควรน้อย ก็พูดอย่างนี้ที่เหลือก็แล้วแต่วิจารณญาณบอกก่อนสิ่งที่คุณมันจะได้เห็นครับปกติในงานอีเวนต์งานหนึ่งเนี่ยผมนำพิธีกรมาโอ้โหไม่รู้เป็นกี่พันงานละ backdrop เดียวเท่านั้น จบ งานนี้มีกี่ backdrop นะ
หก
6 backdrop เวทีนึกว่าวิ่ง100 เมตรแข่งโอลิมปิกอ่ะเดี๋ยวไล่ดูจาก backdrop ทีละ backdrop เลยละกัน แล้วก็ถ้าคุณได้ดูงานออสการ์หรืองานตามฮอลลีวูดไม่นับที่ว่าเรามีการขึ้นไป ทำอะไรกันบนเวทีสำหรับออสการ์ปีนี้นะ มันจะมีกล้องที่ถ่ายเป็นช็อตอ่ะเป็น motion picture เรามีนะครับ งานของ The Icon Group เดี๋ยวผมพาไปดูทีละ backdrop เลยแล้วกันครับ อย่าไปดูตรง motion picture หน่อยอ้าวมาครับมา นี่เราไลฟ์กันสดๆจริงๆครับ อยากให้คุณได้เห็นบรรยากาศจริงๆว่า ตัวแทนของเรา happy ขนาดไหนที่เราจัดงานให้กับตัวแทนแบบนี้นะฮะ นี่ครับ backdrop แรกครับ งานนี้คืองาน Gold Dealer Night เพราะฉะนั้นคนที่มาก็คือจะเป็นตำแหน่ง Gold Dealer นะครับ และแน่นอนว่าเรากำลังเติบโตกันอย่างก้าวกระโดดครับ ตอนนี้ growth rate ของบริษัทของเราเนี่ยเติบโตเป็น1,000%เลย นี่คือ backdrop แรกนะครับ มีสองฝั่งนะ คือแปลว่าเราจัดอย่างเดียวเนี่ยมีสองฝั่งสอง backdrop แล้ว เรามีทั้งหมด6 backdrop ครับ มาถึง backdrop ที่ 2 เขาต่อคิวถ่ายรูป ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ตัวแทนจำหน่ายของเราน่ารักมากครับ มีการจัดระเบียบกันอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ เนื่องจากว่าวิกฤตการณ์โควิด -19 เป็นสิ่งที่เราควรจะระมัดระวังนะครับ มีการตรวจ ATK มีการ double check และในงานทุกอย่างมีมาตรการการป้องกันอย่างชัดเจนนะครับ ในการถ่ายรูปก็จะไม่มีใครกรูกันเข้ามาถ่ายรูปนะฮะ โอเค backdrop ที่ 2 ครับ เป็นไงกันต่อดี
ไปลองถ่ายไหมพี่การ high speed กล้อง
เฮ้ยอันนี้ลองถ่ายได้ปะลองถ่ายคุณจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วฮอลลีวูดเขาทำงานกันยังไงครับมา
high speed
นี่ดูให้ดูกล้องก่อน นี่ อ๋อมันเป็นกล้องตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาถ่ายยังไงอะพี่ ไม่ผมคุยกับคนข้างหลังโทษที คุยกับพี่หน่อย ผมยืนอยู่ที่ม้าแล้วเดี๋ยวพี่จัดเองเลยใช่ไหม ได้พี่ทำให้ดูใช่ไหม
Record เลยป่ะครับโอเค ให้ดู
อันนี้ซ้อมนะครับ
โอเคนะครับพร้อมนะครับ
แปลว่าห้ามแอปตามกล้องนี้อยู่ เอาจริงแอปจริงใช่ไหม นี่ครับมา
ถูกต้อง
พร้อมนะครับ
3 2 1 action ครับ ร้อยครับ เล่นหัว
อันนี้คือการถ่ายที่เราเห็นต่างประเทศก็ใช้กันในงานสำคัญสำคัญต่างๆนะครับขอดูรูปจริงๆได้เปล่ามันสามารถเห็นได้ไหมดูจากกล้องนี้เหรอฮะ
Playback playback อ่ะ playback ครับแต่มันเป็นแบบ slow นะครับ
มาดูรูปกันให้เห็นคร่าวๆซึ่งรูปนี้ตัวแทนจำหน่ายก็จะได้ไปทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ ดูฮะ นี่มันเป็นแบบสโลว์
อย่างเท่เลย
ประมาณนี้ถ้าให้ดูทั้งหมดอาจจะเสียเวลานะครับคือเราก็จะได้เป็น motion picture แบบนี้เลยใช่ไหมฮะและนี้ซ้ายมือเราก็จะเราส่งไฟล์ให้ด้วยถูกไหมฮะไม่ผมอยู่คนด้านหลังแล้วนะ เราต้องต่อยผมแน่เลย <laughs> โอเคอันนี้คือสิ่งที่เรานำมาเป็นสีสันครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วในการนำเครื่อง ถ่ายรูปแบบนี้เข้ามาใช้งบประมาณเป็นแสนนะฮะแต่ว่าเราลงทุนจริงๆครับเพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายทุกท่านเรามีความสุขและดับต่อมาครับนี่ อันนี้ถือเป็น backdrop ที่2นะครับยังไม่พอรู้สึกว่ามันอาจจะน้อยเกินไปมี backdrop ที่3ครับนี่
โทษนะครับโทษนะครับ
สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับมีตัวแทนจำหน่ายเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แค่หน้างานนะครับโอเคอันนี้พาไปแล้ว3 backdrop อย่างที่เราบอกครับมีทั้งหมด6 backdrop ครับเราจะยังไม่ไปไหนครับเราจะไปฝั่งนี้กันก่อนนี่มาดู สำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับฝากแชร์ไปด้วยผมอยากให้คุณวนดูทีมงานผมด้านหลัง ดู วนดู วิ่งตามมาโคตรตลกอ่ะโอเคอันนี้คือ backdrop ที่4นะฮะโอเคลองดูนี่ฮะ สวัสดีครับอันนี้นี่ตรงนี้ครับขออภัยนะครับทุกท่านครับเห็นไหมครับทำงานของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก นี่คือ backdrop ที่4ครับแล้วจะมีกรอบ ที่ทำเหมือนเป็นโซเชียลมีเดียนะครับเป็นอินสตาแกรมถ่ายภาพให้คุณและเอาให้คุณสามารถไปใช้กันต่อได้เนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งจริงๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราคิดครับผ่านกระบวนการความคิดของทีมงานผ่านกระบวนการความคิดของผู้บริหารทั้งหมดและออกมาเป็นงานงานนี้ครับเพื่อทุกคนได้สามารถทำงานง่ายขึ้นนะครับในการขายของออนไลน์และสำหรับคุณที่คิดว่าเฮ้ยการขายของออนไลน์มันไม่ใช่วิถีสำหรับฉันหรือเปล่า
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางาน
คุณมีต้นทุนน้อย
Gold Dealer Night ในปีนี้นะครับ
กว่าคนอื่นมากกว่าคนอื่นจะเด็กจะแก่กว่าคนอื่นจริงๆไม่เกี่ยว
สำหรับ The Icon Group นะครับ
ครับมาอยู่ที่ความสนใจความตั้งใจจริงครับเพราะที่นี่มีคนประสบความสำเร็จมากจริงๆมากจนให้แบบเป็น name list อะ
เบื้องต้นนะครับทุกท่านที่จะเข้ามาสู่ภายในงานวันนี้นะครับ ขออนุญาตขอความ ร่วมมือทุกท่านตรวจ X-ray ทำการ smoke test ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
พูดกันเป็นวันน่ะนะครับ backdrop ที่4 ครับ นี่ครับ
กับเจ้าหน้าที่ตรงบริเวณ
เรามีเป็นจอ LED ที่เป็น backdrop ด้วย นี่ครับ
ลานจอดรถนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับทางเข้า Royal Jubilee Hall แห่งนี้นะครับ
และ backdrop สุดท้าย
เมื่อท่านทำการ swab test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะได้สติ๊กเกอร์รูปหัวใจนะครับที่มีโลโก้ดิไอคอนมานั่นแสดงว่า
เห็นไหม backdrop ของเราคือจัดเต็มแล้วอะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เราทำการ swab test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในการทำ backdrop จริงๆแล้วมันแค่ทำ backdrop ขึ้นมาอันหนึ่ง
หลังจากนั้นนะครับท่านจะ ผ่านในส่วนของจุดบริเวณอาร์คเวนั่นคือทางเข้ามานะครับ
แล้วก็ยืนถ่าย มันก็จะดูธรรมดาไปมันก็จะไม่เป็น The iCon Group ครับ ดูการจัดของเรา นี่
ต้องขอความร่วมมืออย่างนี้นะครับทุกท่านครับ เมื่อท่านจะเข้ามาแล้วก็จะถ่ายภาพอยู่ตรงบริเวณอาร์คเวย์เราขอความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัย
นี่คือหน้างานเท่านั้นครับ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมางานทำการตรวจ swab test กันอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งเราจะเปิดให้เข้างาน
นะครับในการถ่ายภาพนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการนะครับ
ในระหว่างนี้เป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้ตาซ้าย
เป็นมาตรการของ Impact นะครับที่เคร่งครัดนะครับนิดนึงนะครับเพราะว่าสวัสดิภาพของทุกคนเป็นสิ่งสำคัญนะครับในช่วงนี้
มองกล้องขวา ตาขวามองกล้องซ้ายตาจะเหลไปหมดแล้ว พาเข้าไปดูในงานดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับไปครับ
ดังนั้นท่านใดที่จะถ่ายภาพนักธุรกิจท่านใดหรือผู้ประสบความสำเร็จท่านใดจะถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าอาร์เวขออนุญาตขอความร่วมมือในการสวมแมสนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการของ Impact ที่แจ้งให้กับทางเรามารับทราบนะครับ แต่ว่าท่านจะถ่ายภาพด้านในก็สามารถถอดแมสถอดหน้ากากอนามัยได้เลยนะครับ
อันนี้มาแบ่งมา แบ่งไหม
สงสารอ่ะ
ขอแค่ขอความร่วมมือเท่านั้นนะครับในส่วนที่
นี่ผมแอบพาเข้าเลยนะนี่โคตร VIP เลยนะ
ท่านจะถ่ายภาพอยู่บริเวณหน้างานทางเข้านะครับขออนุญาตให้ท่าน
โอเค อยู่ตรงนี้
หน้ากากอนามัยด้วย
ก่อนที่เราจะเข้างานไปครับเราจะได้เจอกับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นมีมูลค่านับร้อยล้าน บาทครับผมพูดแค่นี้กล้อง follow ผมเลยฮะ มาผมเดินนำเอง นี่ฮะ สิ่งที่บอกมีมูลค่านับร้อยล้านบาทคือใช้คำว่าเป็นฝูงแล้วกัน ฝูงซุปเปอร์คาร์ครับไล่ตั้งแต่ซ้ายของผม7 คัน มาขวาของผม อีก8 คัน ต้องย้ำก่อนนะครับว่าตรงนี้มันไม่ใช่การ โอ้อวดนะครับในเรื่องของซุปเปอร์คาร์มีคนทั้งชอบรถและไม่ชอบรถครับแต่นี่คือหลักฐานครับว่าบริษัทของเราของจริงและนี่คือรถของตัวแทนจำหน่าย และเหล่าผู้บริหารของเรา ถ้าให้ดูทีละคันก็จะเป็นการเหมือนดูว่ามันเป็นคลิปในการโชว์รถมากเกินไปให้เห็นคร่าวๆครับ10 กว่าคันในที่นี้ครับ คือรถของตัวแทนจำหน่ายและผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ให้พูดจริงคืออาชีพของเขาคือพ่อค้าและแม่ค้าออนไลน์ครับใครจะคิดว่าประสบความสำเร็จมันคือแบบนี้เหรอใช่ครับเราทำกันแบบนี้ครับกล้องนำหน้าผมเลยครับตามผมเลย นี่ อยู่เฉยๆนี่แค่เข้างานครับผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะแบบเฮ้ยอะไรวะบริษัทนี้ทำอะไรกันบริษัทนี้ครับบริษัท The Icon Group คือบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยครับสิ่งที่เราจะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคก็คือสินค้าที่ดีมีคุณภาพตรวจสอบได้บริษัทดีการตลาดดีและสินค้าดีครับเป็นสินค้าส่งเสริมสุขภาพครับเพื่อให้การดำรงชีวิตอยู่ของพวกเราดีขึ้นและนี่คือหลักฐานความสำเร็จของเราทั้งหมดในการเข้างาน การกินครับของตัวแทนจำหน่ายของบริษัทนี้ เราไม่ได้กินกันแบบเอ้ยข้าวเหนียวหมูปิ้ง เรามีแค่ข้าวเหนียวครับ ไม่มีหมูปิ้ง <laughs> จะบ้าเหรอไม่ใช่สิ เราจัดเป็น full course ครับ มี appetizer มีซุป มี main course มี dessert ครับ จัดกันแบบเต็มจริง ๆ และงานที่เห็นอยู่ครับ นี่คือ Royal Jubilee Hall ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วจุคนได้เป็นพันคน แต่เนื่องจากวิกฤตการณ์โควิด -19 ครับ เราต้องรักษาความปลอดภัยกับพวกเราเอง และพวกคุณทุกๆคน เดี๋ยวเราจะเดินกันไปแบบนี้จนถึงหน้าเวทีและขึ้นเวทีเลยนะครับ ลองดูว่าเราจัดโต๊ะไว้เยอะขนาดไหน และนี่คือแค่เบื้องต้นเท่านั้น ถ้าไม่ติดเรื่องของโควิด ผมเชื่อว่าน่าจะปิดทั้ง Impact ไปครับ รักษาระยะห่างประมาณนี้ไว้ครับ คุณจะได้เห็นทั้งซ้ายทั้งขวาของผมครับ แต่ละโต๊ะครับจริงๆแล้วในการจัดโต๊ะแบบนี้จะจัดได้นั่งประมาณ 10 คน เราจัดให้นั่งเพียงแค่ 5 คนเท่านั้นครับ เพื่อเตรียมอาหารเพื่อรองรับนะครับ ให้พวกคุณได้สบายที่สุดครับ และรักษาความปลอดภัยกับพวกคุณในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 ด้วยนะฮะ และนี่ฮะโหดูดิเพียบพร้อมครับ จอของเรา งานอีเวนต์ในแต่ละงานครับจริงๆแล้วมีจอเดียวก็แพงมากแล้ว เรามีทั้งหมด 4 จอเล็ก 2 จอใหญ่และ 1 จอยักษ์ครับ นี่แล้วอยู่ตรงนี้ วนมาอยู่อย่างเงี้ย นี่คือเวทีของเราครับ ที่เรากำลังจะจัดกิจกรรมครับ นั่นคือเวทีใหญ่ และเป็น walkway ครับ ยาวประมาณเกือบ 100 เมตร ถ้าเราไม่ได้จัดอีเวนต์งานนี้เราสามารถวิ่งแข่งโอลิมปิกกันได้เลยนะ4คูณ100ได้เลย และงานในวันนี้ครับ เราจะเจอกับผู้บริหารทุกท่านตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 500 คนครับรวมไปถึงศิลปินครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเป็นเพื่อนสนิทของผมเองนะฮะ และวันนี้เขาให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยในการช่วยให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดนะคือป๊อปปองกูล และโอ๊ตปราโมท อ่ะวันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากการเริ่มงานตอนประมาณ6โมงครึ่งผมอาจจะไม่มีเวลามาไลฟ์ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้ว เนื่องจากวันนี้คือ Exclusive only for the Icon Group Dealer เท่านั้นนะครับ โอเค มาดูบนเวทีกันดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเราจะปิดคลิปกันแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องไปเตรียมงานกับทีมงานแล้ว มาฮะ โอ้โห ยาวมาก เห็นชื่องานอยู่แล้วครับ Gold Dealer Night 2022 ครับ ที่เห็นผมท่านี้มีอะไรครับ เพราะว่ามีภาพนิ่งเก็บอยู่เผื่อเขาได้ภาพเบื้องหลังไปให้บอสดูบ้าง เห็นไหมรู้เยอะผมอะ เชิญตรงนี้เลยครับ ตากล้องกิติมศักดิ์ครับ แสงได้ย้อนไหม
โอ้ ถอยต้องถอยอีกครับ
เอาล่ะ ผมว่า นี่คือบรรยากาศคร่าวๆครับ ที่อยากให้คุณได้เห็นว่าบริษัทเราบริษัท The iCon Group ครับเป็นบริษัทอารมณ์ดีบิ๊กบอสพอเป็นคนตลกครับ และจริงๆแล้วบริษัทเราทำเพื่อสังคมมาตลอดนะฮะและไม่แปลกครับ ถ้าเราจะจัดงานใหญ่แบบนี้ ซึ่งจริงๆสำหรับบริษัทเราก็คือ อันนี้เป็นงาน scope เล็ก ๆ เท่านั้นเอง ถ้าไม่ติดในเรื่องของโควิดแล้วเนี่ย น่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกครับ ใครก็แล้วแต่ครับที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ รบกวนฝากแชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยครับ อย่างน้อยๆให้เป็นประสบการณ์ของคุณที่ได้เห็นว่า บริษัท The Icon Group คือบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยของจริง และในเมื่อถ้าผมมาดูการตลาดของที่นี่ที่ต้องดีที่สุด เพราะดีที่สุดหยุดเราไม่ได้ แค่นี้แยกปิดไลฟ์
ยังไม่ปิดอีกปล่อยปล่อยปล่อย
ปิดได้แล้ว มาแล้ว